จะแย่งครับบารอนชอจากทางด้านของไทม์ฟอร์สได้ครับและเปิดครับนะใส่ตัวของนิโม่ก่อนอ้าวแล้วเลเน็กเดินมาแล้วเลเน็กครับพยายามจะสับขาวิ่งเข้ามาครับแล้วตัวของซินเฉาเข้ามาใกล้ๆครับและเป็นฝั่งทีมสีแดงไทม์ฟอร์สที่ยังได้บารอนชออยู่ตามคาดโอ้และตรงนี้น่าจะเป็นการยำใหญ่ใส่หมูกรอบครับจากทางด้านของไทม์ฟอร์สเออแต่ว่ากราฟกราฟก็พลาดตายไปเหมือนกันครับแต่ข้างหลังมิดคอสยังยิงฟรีอยู่เลยครับแม้ว่าสแมัชจะพยายามผลักออกไปแล้วแต่มิดคอสบอกว่าขอยิงหน่อยแล้วเพื่อนผมเก่งครับไม่ต้องถึงมือผมก็ได้
เลเน็กโผล่กลาง เหลือโรเล็กคนเดียวครับแต่ว่าเขาตัด wave ได้หมดเลยอ่ะเป็นการกระทำที่ฉลาดมากก็ทำให้เขาไม่สามารถได้ป้อมกลางได้แต่
แต
ฝั่ง่ของวิกเตอร์บอกอ่ะไปเอาข้างบนแล้วกัน
เอ
เออข้างบนเนี่ยก็กำลังจะหมดพอดีโอ้ถือว่าสถานการณ์ไม่ได้เป็นใจขนาดนั้นหลังจากชนะ
อ อือหือ
fight สุดท้ายได้บารอนนะครับ fight นี้เป็น fight ที่เกิดจากการไม่มีเรเนกตันอย่างชัดเจน frontline ไม่อยู่ไปโผล่ที่เลนล่างไม่มี
ครับ
teleport เดินมาตรงกลางผ่าน minion ทำให้เขารู้รู้หมดเลยอะว่า
อืม
เฮ้ยตอนนี้เลเน็กจะถึงแล้วนะอีกสิบวิเลเน็กถึงนะอีกห้าวิเลเน็กถึงนะฟาดิ้งนีโมเอาตัวเองไปแลกมาก่อนเพื่อดึงเวลาให้ได้นานที่สุดอลิสตาไม่ได้เข้าไป
ครับ
fight กับซินเฉาซินเฉาเข้าไปวัดห้าสิบห้าสิบสมัยแพ้เสียบาลอนเสร็จปุ๊บเขาไหลต่อเลยกับกับแฟดกด
ครับผม
skill E ครับเพื่อโขกกะว่าจะเสิร์ฟเมลไปตายแต่ว่าสุดท้ายตัวเองลึกเกินไปก็เลยแลกชีวิตเกิดข้างหน้าของเมลไป แต่ใดๆก็แน่นอนพอตัวที่เป็นตัว damage มันตายไปก่อนนะหนึ่งตัวตัวที่สองมันก็แบก damage ไม่ไหวครับ
ใช่ฮะ
มันต้องช่วยกันสองตัวนี้นะ
อื้อฮือแล้วดูนี่สมุดจดคนตายครับ stack ไปยี่สิบสี่แล้ว
อืม ครับจะยี่สิบห้าแล้วถ้าเกินยี่สิบนี่เหมือนเราจะมีเรื่องของ move speed ให้ด้วยนะ
โอ้โฮ
วิ่งไวเข้าไปอีกแล้ว item ชิ้นสี่มาแล้วนะครับกลายเป็นชิ้นสี่เหมือนจะออก Blackfire Torch มา
เฮ้ย
ซึ่งค่อนข้างแปลกนะ แต่ว่าเข้าใจได้คือ
อะฮะ
Blackfire Torch เนี่ยเป็น item mana ที่ขึ้นจาก Lost Chapter ซึ่งปกติ
ครับผม
item Lost Chapter เราจะไม่ออกซ้ำกัน อย่างตัวของ Rod of Ages เนี่ยอาจจะไม่ใช่ Lost Chapter แต่เป็น item ที่มี mana ดังนั้นพอออกทับกันปกติ damage จะตก แต่ Blackfire Torch มันมี passive หนึ่งครับ passive ของมันก็คือปกติเนี่ยมันเป็น item เผา ถ้าติดเผาหนึ่งตัวให้เวท สี่เปอร์เซ็นต์
อะฮะ
ถ้าติดเผาห้าตัวให้เวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยพอมันไป combo กับ ตัวของสมุดจดชื่อคนตายเนี่ย
อา
อ่ะมันก็เลยทำให้พลังเวทเนี่ยมันจะมหาศาลมาก บวกกับ Rod of Ages ที่ให้เวทเยอะกว่าชาวบ้านเขาอีก
เออ
ก็ยิ่งคูณเวทเข้าไปอีก
อื้อฮือนี่
แล้วเผาแรงตามเวทด้วยอ่าเป็นการเผา
ใช่
combo ที่อีกอันนึงเผาตามเลือดอีกอันนึงก็เผาตามเวท วิกเตอร์ตอนนี้ถ้าฉีดโดนเจ็บนี้อีกนาน
เจ็บนี้อีกนานแล้วว่าตัวเองก็มีตัวทองไว้หลบ skill ด้วยคือพระเจ้าไปแล้วอะตอนเนี้ยวิกเตอร์
ครับ ว่าตามรอ ตามตามเนื้อเรื่องเลย
อืม ตามเนื้อเรื่องที่แบบว่าอ่าปิดจบแบบไม่ค่อยสวยเท่าไรอืมคือวิกเตอร์ครองโลก
เออเป็นเป็น bad end
เออเป็น bad end อืมนะครับจะไม่ได้โดนแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับไปดูกันเอาเองอ่าตอนนี้ก็มาดู
เออ
skill ครับที่จ่ายกันไปก่อนครับโอ้โหแล้วตีครับ turret แรงมากครับฝั่งของไทม์ฟอร์สและสแมัชพยายามจะเข้าไปเปิดตรงนี้โอ้โหแต่ว่าไอ้ไอ้วง
อุ้ย
stun เนี่ยน่ารำคาญมากนะ
เออมันทำให้ไล่ไม่ได้เนาะ
เออแล้ววางทีก็จะเต็มเลนอยู่แล้ว
อุ้ยแต่ฝั่งของทางฟอนไม่กล้าสู้เฉยเลยครับตอนแรกนึกว่าจะดันป้อมให้แตกเอา inhibitor นะแต่ว่าเหมือนไม่อยากเสี่ยงเพราะว่าถ้าเกิด
ไม่เอาฮะ
fight แพ้เมื่อกี้นี้ยังมี Elder Dragon เกิดอยู่
ใช่
เออดังนั้นต้องสู้ที่ Elder ก่อน
นี่ครับสแมัชครับเลือกที่จะเปิดไฟไฟที่นีโม่ครับเปิดมาแบบนี้กด ulti ครับวิ่งถอยกลับมาทันทีแต่ว่าครั้งหน้าถ้าเกิดว่าเขายื้อไฟปุ๊บโอ้แล้วน็อกไปที่ตัวของสแมัชอย่างสวยโอ้แล้วไม่มี ulti แล้วด้วยครับหายอย่างไว
ยังไงเปิดเปิดต่อไหมเอลเดอร์ไปต่อเลย
เปิดแล้วเปิดแล้วเอลเดอร์ดราก้อน
ตัดได้หนึ่งตัวแล้วยังไงก็เล่นสบาย
เฮ้ยเลเนตันเลตันไม่ไม่เอาไม่เอาอะไรแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเลยเล็กมามาก่อนเพื่อนมา
เฮ้ยเลเน็กไอ้แค่เออ
มาก่อนไหม ออกออกเขาจะปล่อยให้เพื่อนแย่งเอาแต่จะให้ last shot เอาครับ
เอาแล้วครับมา
ไม่สู้แล้วครับ
ไม่วัดก็วางแล้ววะช็อตนี้ครับคัมแบ็กคิดบอกว่าผมมาแล้วเข้าไปเร็วเกินไปหรือเปล่าครับสำหรับชินเฉาชินเฉาชินเฉาเดินเข้ามาครับโอ้โหแล้วเน่า
เออแฟนลงมา ตาย
<laughs> โอ้และกลายเป็นว่าฝั่งของไทม์ฟอร์สยังคงได้เอลเดอร์ดราก้อน
โอโลเล็กโดนฉีดจากตัวของเฮสเทคเรย์ครับถอยมาเลยแต่สิ่งที่เลเน็กดันเอาไว้อ่านี่ก็ได้เยอะอยู่
ไอ เอาเว้ย
มีวอยกัฟด้วยนี่
เอาเว้ย
มีวอยกัฟด้วยโดนไล่แล้ว
อ้าวครับมาแล้วตรงนี้โอ้โหทำไมไม่ตีให้มันจบๆกันไปครับตรงนี้เดินเข้ามาสำหรับโยไมครับกด
หมูไล่
slow มาใส่ครับมินิ stun หนึ่งทีครับแล้วบาสโคนครับว่ามาผมตามมาด้วยวิ่งต่อวิ่งต่อเฮ้ยตีขากับสองขาวิ่งช้ากว่าเขาได้ไงแล้วเขาบาสโคนหนีไปแล้วตะไลตัวตามครับและกด
สโล มีกัน ไล่ต่อ
skill มาครับไล่กันยาวนานแน่นอนข้างหน้าวัววัวมาช่วยเคด้วยวัวจ๋า
มีกันนี่
อืมแล้วเดินตามมาต่อตรงนี้ครับหาอ้าวครับจระเข้หายเจอวัวเข้ามาซ้อนแทนงงเลยฮะ
อืม กลายเป็นตอนนี้ไฟที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ที่คัมแบ็กคิดแพ้อยู่มันเป็นลักษณะของการเปิดที่
ครับ
ที่สู้ยากอ่ะคือมันสวยนะยกสองยกสามแต่ตอนนี้ยกสองยกสามไม่ได้มีความหมายขนาดนั้นเพราะว่าการ
เออ อืม
combo สวยแต่ damage follow up ไม่มีมันมันมันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่า damage ของทีมทีมเนี้ยมันเป็น
ใช่ครับ
single target ด้วยครับคือเมลเนี่ยโอเคมันมี skill เอ โอ อี นะแต่ว่าการ burst ตัวเดียวค่อนข้างแรงไคสาเป็นตัวละครที่พอออกเวทมาต้องยิงทีละตัวเพราะต้องการให้ stack ระเบิดซินเฉาตีทีละตัวเลเน็กตีทีละตัวดังนั้น combo ตอนนี้การยกสามไม่ได้มีความหมายสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องยกให้ถูกตัวและถูกที่คุณต้องอาจจะสามารถผลักซาย่ามาอยู่ในรองเท้าเพื่อนได้
อ่า อ่ะฮะ
คุณอาจจะต้องผลักวิกเตอร์ให้เขากดตัวทองไม่ทันเลย
เออ
อ่านี่คือสิ่งที่น่าจะต้องทำมากกว่าเพราะว่ายกสาม สามครั้งแล้วอะแล้วสามครั้งเนี้ยมันดันไม่ชนะ fight เลย
อืม
อืม
ต้องยกแล้ววิกเตอร์หายอะ target แรกเลย
ใช่แต่วิกเตอร์ต้องยกโดนวิกเตอร์ตัวเดียวโดดๆดีกว่าไปยกข้างๆไซจู
เนี่ยแล้วดู ครับผม แล้วตรงนี้ครับวิกเตอร์เดินมาแล้วครับเนี่ย wave minion ไม่มีครับเนี่ยครับก็ไม่ฝืนครับรอ minion เดินมา minion เดินโคตรไวเลยครับผมตรงนี้ อ่าครับมาเปิดมา skill ใส่เล็งที่อัสเซเลเตอร์ครับหลอกครับแล้ววาง
ตัน
ulti ของเซจูนี่ครับไปโดนตัวของนะครับจระเข้จระเข้บอกว่ายังไม่สู้ยังไม่สู้ปล่อยครับเนี่ย inhibitor แตกไปก่อนเราจะมี Nexus ให้ป้องกันต่อครับอย่างน้อยก็เสียแค่ทางเดียว
อื เกิดใหม่ได้ครับนิพิเตอร์ เสียได้ก็เสียไปดีกว่าแพ้ไฟตรงนี้แพ้เกมครับ
ปึ๊บนี่เมื่อกี้อินโดนแม็กนะผมว่าเข้า
โอ้โห น่าจะจบเกมเลยนะอันนี้เรียกว่าสั่งปิดคอมเลยอะ
ครับ ไม่ไหว <laughs> แต่แม้ผมทำแบบทำไฟให้ผมได้ไม่เท่าไหร่ ผมทำเองเลย โอ้โหแล้วตี
เปิดบาลอนครับ
ตีบาลอนเร็วแน่นอนครับ
ใช่มีซายาซายาที่ของแน่นด้วย
อ้าวแล้วสินเฉาสินเฉาเดินมาทันไหม
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันเออ
เห็นว่าวิกเตอร์ตอนนี้คือ ต้องเลือกแล้วจะขายอะไรเพื่อออกของเพิ่มไหม
ครับผม
ลาบาดอนไหม ผมว่าหน้ากากก็ได้นะ ไปลาบาดอนคูณเวทเพิ่มเข้าไปอีกจาก passive ลาบาดอน แต่ว่าหน้ากากมันก็เป็นตัวพังแท้งไงเขาก็คงไม่อยากขายว่าอยากฆ่าเลเน็ก
ครับ โอ้ขายตัวทอง
อย่าเลย
อ่าแบบว่ามั่นใจเพื่อนปกป้องผมได้แน่นอนตัวทองไม่จำเป็นสำหรับพระเจ้า
อืม เป็นแนวคิดเปลี่ยนเกมที่ดี
ครับผม ผมมีความรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้น อ่า พอดูตัวที่เหลือนี่คือแบบว่าผมว่าถ้าถ้าผมเป็นเจสตอนนี้ของกัฟกัฟนะอาจจะแบบต้องแวะไปออกแท้งหน่อยบ้างละ เออไม่ได้ทำอะไรเลยใน teamfight แต่โจนี่ก็ยืนทั้งวัน
อืม
นี่เลี้ยงครับ minion มาแล้วที่เลนล่างมิคอมถึงว่าเกมนี้ผมได้ยิงแน่แนวหน้าผมเยอะ เดินมาแล้วเฮ้ยแล้วอะไรทำอะไรกันอะแคมแบ็คคิด ไม่กันป้อมกันแล้วเหรอ ทำเวฟ
เรียบร้อย
วับอยู่วับอยู่วับอยู่
ไปแล้ว อีกหนึ่งป้อมครับ tier สามครับ
เออ
หูวิกเตอร์กดยามาด้วย
เออเนี่ย เรียกว่า take แล้ว take it down อืม
จริงๆกลับกาบเป็นตัวตีป้อมนะตอนนี้
ครับ อืมแต่กาบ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 มันโดนตีตลอดเลยไม่ได้ตีเขาเลยกาบกาบเนี่ยกาบกาบมาทีหลังกาบกาบบอกไม่เข้าก่อนแล้ว เออ มารอจังหวะวาง ulti ครับถูก stun ไปกลางวงครับสำหรับสแมัชครับเข้ามาเปิดครับยกลอยมาสวยตรงนี้สแมัชหาแล้วครับแน็กครับมา skill ใส่ครับแล้วข้างหลังมิคอสเข้ามาข้างหน้าสินเฉาตายครับมิคอสเป็นจะดวลกับตัวของอเซอร์เตอร์ครับแล้วจระเข้ไล่ใส่มิคอสมิคอสเลือดเหลือน้อยวิ่งหนีครับแต่ข้างหลังโรเล็กก็โดนยำสี่ครับมีเกี้ยวเหมือนกันโอ้และบ้านครับ minion เข้าเต็มไปหมดและตัวหลักอย่างวิกเตอร์เอาแล้วกระโดดมาเปิดด้วยครับโอ้โหครับกราฟบอกว่าจังหวะนี้แหละขอเฉิดฉายหน่อยในขณะนี้ครับเน็ก
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
skill มาเรื่อยๆครับทั้งคนและทั้งตัวของนับแชมเปี้ยน minion ครับเทเลตตีหมดครับตรงนี้สำหรับตัวของเน็กเนี่ยและกำลังจะเน็กที่เรียกว่าต่อไปครับเนี่ยเขาจะไปต่อครับฝั่งของไทม์ฟอร์สครับชนะครับใน teamfight และปิดเน็กซัสลงไปได้
ไทม์ฟอร์สครับเป็นทีมที่